นับไม่ถ้วนกองพะเนินเลยเขาเลยย้าย
เป็นกอง เหรอ
จากสกอตแลนด์ไปสเปน
ย้ายบ้าน โอ
ตั้ดสินใจย้ายไปสเปนเลยนะครับพอย้ายไปเสร็จปั๊บก็มีคนตามไปขอเงินเขาอีก รู้สึกว่าเขาจะย้ายมาที่หนองบัวลำพูแล้วละ
อืม โอ
เอาเว้ย้น้องบัวลำพูพวกเรา
ยสบาย อย่าอย่านึกว่าจะรอด
อย่านึกว่าจะรอดวิบากกรรม
ไม่คุณผมไอ้ที่จะบอกให้ก็คือโอ้คนถ้าโชคดีแล้ว เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทอ่ะมันซื้ออะไรของมันวะ
คุณว่าคุณว่าสมมติว่า เราไม่เคยมีเงินขนาดนั้นแล้วได้ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทคุณว่าใช้หมดไหม
นิ้วผมแตกเลยผมเชื่อ
หมด
ผมว่าผมว่าถึงเวลาใช้หมดนะถึงเวลาจะใช้นี่ผมว่าใช้หมดนะ
ผมว่าหมด หมด
อ่ะถ้าคุณได้ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทคุณจะทำซื้อหรือทำอะไรเป็นอย่างแรก สมมุตินะ
เจ็ตสกี
คุณจะซื้อเจ็ตสกี
อืมคิด
ขอบทองหรือไง
คิด คิดแค่นี้ชีวิตคิดแค่อยู่แค่นี้
ลูกเลิกไม่คิดถึง
ไม่ทีหลังทีหลังเจ็ตสกี
โอ้ยโชคดีของไอออกัสมันเนาะ มีพ่ออย่าดีๆอย่างนี้เนี่ย คิดอย่างแรกคิดถึงเจ็ตสกี
คุณผู้ชมล่ะครับถ้าคุณมี
เออซื้อลำ
เจ็ดพันแปดร้อย
เออ
ล้านบาทคุณ
คุณ เอสเอ็ม เอส มา
อันดับหนึ่งเลยที่คุณจะทำคืออะไร
โทรมาโทรมาดีกว่าโทรมา
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเราเล่นอันนี้เลยแล้ว เอสเอ็ม
เออ
เอส มาด้วย
เตรียม
ผม
เออ
บอกมาด้วย
ยังนึกไม่ออกเลยนะมันจะต้องงงอยู่ประมาณสักเดือนสองเดือนนะว่าจะใช้อะไรบ้างนะเจ็ดพันแปดร้อย
อ่า
ล้านบาทอ่ะ
โอ้มันอย่างอย่างผม
ถ้าเจ็ดพันแปดร้อยล้านบาทผมจะซื้อเกาะ
เกาะกลางถนนเหรอ
เกาะกลางเกาะทางถนน
ไอ้บ้าเอ้ย
แม่ให้ให้ทั่วกรุงเทพเลยเดินเล่นคนเดียวเลย
ของของของผมของผมห้ามขึ้นนะห้ามขึ้นห้ามข้าม
ของคุณไง
บอกว่า
นี่คือเกาะกลางถนนของผม
ไม่ผมจะซื้อเกาะเลยเกาะอยู่เลยแล้วไปอยู่เหมือนเหมือนหนังไอ้ก้านคอก้านคอกัดน่ะ
อ๋อพูดถึงก้านคอ
อ๋ออ๋อ
ของของโจอี้บอยอ่ะ
กัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโจยบอยมานะ
เดี๋ยวดุลดุลดาราเดี๋ยวโจอี้บอยมาพูดถึงเรื่อง
โจยบอยมา
เอาวันนี้มาไหม
ก้านคอกัดผมอยากรู้เหลือ
อ่า
เฮ้ยหนัง
เกินว่าเซ็กซี่
หนังเขากำลังจะเข้าแล้วนะน่าดู
ใช่ใช่
เอส เอ็ม เอสเราต้องตอบ
มาก
เอส เอ็ม เอส ก่อนหมดเวลาครับวัน
อยากจะบอกว่า
อ่ะ
วันนี้พี่เปิ้ลใส่รองเท้าอะไรมาคะ
ไอ้สายไอ้หินไอ้หินไปไป
หา อะไรคะ
โอ้โห ไม่ต้องครับวันนี้วันนี้มา
อ่า
ขอโทษ
เต็ม
ขอโทษครับ
โอ้โห
ขอโทษนะครับเอาเอาก้านคอกัดมาเนี่ย
อ่า
อ่า
อ่า อ่าอ่า
ขอโทษ นี่ฮะ
เออคุณคุณฮะลองรองเท้าหรือเนื้อตุ๋นฮะน่ะ
ทำไมอะฮะมันเปื่อย
นี่ฮะเพื่อนผมครับผลงานชิ้นแรกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาหรือยังว่าเขารับคุณเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ฮะ
อยู่ๆเป็นเพื่อนเขา
เออ
นี่ครับน้องผมเองครับผลงานการกำกับชิ้นแรกครับ
ฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยดิ
ของโจอี้บอย
ดุลดาราดุลดารา
ก็เดี๋ยวเผื่อคนเขาเปลี่ยนช่อง
อ๋อใครเออมีคนเขียนว่าใครไม่รู้จักดาวคะนองสเก็ตแดนดูหน้าผากพี่เปิ้ลได้เออ
เออ
<laughs>
นี่ใครใคร
พี่หอยครับพี่หอยเข้าแมคโครได้หรือยังคะแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วฮะถูกได้แล้วครับ
อ๋อเข้าได้แล้วเข้าแมคโคร
ดูเฮียเฮียดูเฮียสดสดผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่ครับอ่
อ๋อ
อ๋
โอเค
า
อเหรอ
จำเลย
เฮียคะเบาๆกันหน่อยหนูไปเสริมจมูกมาขำมากไม่ได้
สวยไป
ต้องขอโทษด้วย
นี่ ดูเฮียเพลินไปหน่อยลืมปิดเตาแก๊สตอนนี้บ้านกำลังไฟไหม้อยู่ครับเอา
ช่วยด้วยนะครับถ้าใครถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ
เออเว้ย
ช่วยไป
รีบๆไปช่วยกันนิดนึงนะฮะไฟไหม้นะครับอย่าลืมนะครับ
อ่าอ่า
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับคุณมีสิทธิ์เลือกครับจะดูสาระแนเทปไหนนะครับระหว่างโหนงกับแฟรงค์และก็นักเกลือนะครับสี่สองสี่สองหกหก
สักครู่เฮียอดคลิป
และเดี๋ยวเจอกับก้านคอกัดครับกับโจอี้บอย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา การ งำงำ
หนึ่งสองสามน่ารักอ่ะ น่ารักมากน่าเละอ่ะ มันธรรมดาไปอ่ะ planking รู้จักปะ รู้ ตรงไหนดีนะ เฮ้ย โหหลับหรอให้งั้นพี่คะ ขอเป็น
อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าแล้วก็ DD โอเลี้ยงค่ะ
เลี้ยงปะล่ะ เลี้ยง โดนัทด้วยเลย
ซื้อครบหนึ่งร้อยจะได้คูปองชิงโชคด้วยนะคะ
เพียงเขียนชื่อที่อยู่ลงบนคูปองชิงโชค และส่งยังกล่องรับคูปองเพียงเท่านี้ก็จะได้ใกล้ชิดกับสามหนุ่ม เอ เอฟ นัดต้อนปั๊มลุ้นหนึ่งได้ใกล้ชิดพร้อมร่วมทำบุญที่สถานสงเคราะห์เด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ รางวัลลุ้นสองได้ไปสัมผัสธรรมชาติกับสามหนุ่มสองวันหนึ่งคืน เก้าสิบ รางวัลลุ้นสาม special trip บินไปนอนนับดาวกับมินิคอนเสิร์ตสามหนุ่มสามสไตล์สองวันหนึ่งคืนอีก สามสิบ รางวัลเฮ้ยอยากไปทุกทริปเลยอยาก
และนี่โชคดีๆ ยกกำลังสองลุ้นยามาฮ่าฟรีโอเล่ ไอโฟน สี่ iPad สอง พร้อม gift voucher อีกมากมาย ว้าว
เราจะต้องสู้เพื่อรางวัล
รางวัลต้องเป็นของฉัน
แข่ง planking กับเพื่อนฉันปะล่ะ
เอาแน่
หืม นี่ก็หลับ นี่ก็ติดพุงไร้สาระ นี่ดีกว่าพับเพียบไทยแลนด์ สวยก็เยอะ
ดังกินโดนัทมอบโชคดีๆ ยกกำลังสองเพียงซื้อสินค้าครบ หนึ่งร้อย บาท รับคูปองลุ้น DD หนึ่ง เที่ยวทั่วไทยกับนัดต้นปั๊ม DD สอง ลุ้นรับฟิลเล่ iPad iPhone หมดเขต ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ส่งมากลุ้นมาก ดังกิน จัดเต็ม